แสงของในโลก Ender มันก็เป็นแบบนี้นะ คือมันเหมือนกับฟ้าผ่าเลยอะ มันจะสว่างวาบแล้วก็หายไป อย่างนี้วนไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าตอนแสงมาก็จะเห็นเงา เงาของเสาด้วยเห็นปะ ก็สวยนะ แต่ว่าบางคนอาจจะ อาจจะมึนหรือเปล่า แบบว่าแสงมันจะแบบว่าๆแบบเนี้ย อันนี้ก็แล้วแต่คนนะเนาะ เดี๋ยวลองไปดูโลกของที่มันมีเรือกันดีกว่า เดี๋ยวฆ่ามังกรแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ อันนี้คือไฟตอนเราสามารถกลับบ้านได้ ก็ดูไม่มีอะไร แต่ก็มีแสงที่สวยอะไรนะ อ่ะเจอแล้วอยู่นี่ โอเค ไปกันเลย อันนี้เป็นโลกที่จะมีเรือนะ โลกนี้มันก็ยังแสงวาบๆเหมือนเดิม เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืด เจอแล้วทุกคน อันนี้เรียกอะไรนะ Ancient City ปะ น่าจะเป็น Ancient City นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อนี้ อ๋อ มีอีกอันนึง เฮ้ย สองอันติดเลยเหรอ เวอร์เกิน อยู่ใกล้กันจัดเลยอะ ไม่เคยเจออย่างนี้นะอยู่ใกล้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย อะไรแวบๆ เห็นอะไรแวบๆ อย่าบอกนะ นั่น สามอันเลยอ่ะ วันนี้เวอร์เกิน สามอันติดน่ะ โห ถ้าเล่นจริงๆนี่ปีสามอันเลยนะ เอาล่ะ คิดว่าไงบ้างทุกคนสำหรับแสงเงาในโลก Ender มันก็แปลกดีอะ จะบอกว่าสวยไหม ส่วนตัวรู้สึก รู้สึกแปลกมากกว่า มันแปลกๆกันไม่รู้ รู้สึกชอบที่โลก Overworld มากกว่าเนาะ โอเค งั้นจบเท่านี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูโลกของ Nether แล้วกันเนาะ ว่าเป็นยังไง